สวัสดีครับวันนี้ผมได้รวบรวมปัญหาของก๊อกน้ำมันเทียมมาฝากเพื่อนๆ FC นะครับที่ผมได้พบได้เจอก็ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกนะครับทุกท่านนะ คลิปแรกเรามาดูกันที่ Honda Click นะครับไปใส่ก๊อกน้ำมันเทียมมาแล้วมีอาการวูบดับนะครับ เราสังเกตดูดีๆนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำการเบิ้ลคันเร่งนะครับ ย้ำทุกครั้งที่ผมทำการเบิ้ลคันเร่ง น้ำมันจะตัดนะครับก๊อกน้ำมันจะตัดนะครับ จะตัดระบบเลยเนี่ยเบิ้ลทีไรน้ำมันก็จะไม่ไหลนะครับ พอเบิ้ลแล้วน้ำมันไม่ไหลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้แหละนะครับทำให้รถมีอาการวูบดับกลางอากาศนะครับ ทุกท่านนะ นี่ก็คือปัญหาที่ผมได้เจอกับก๊อกน้ำมันของเทียมนะครับ เคสนี้เป็นของHonda Click นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับของ Honda Nova Sonic กันบ้างนะครับ Sonic คันนี้อันนี้ก็คือสายน้ำมันนะ เห็นน้ำมันไหลอยู่นะ ตอนนี้ผมจะใช้น้ำมันจากขวดต่อเข้าไปที่คาบูเรเตอร์แทน เพราะว่ารถคันนี้มีการวูบดับกลางอากาศเช่นเดียวกัน ทีนี้ผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เวลาที่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วน้ำมันจะมาไม่มา เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนี่นะครับติดเครื่องแล้วน้ำมันไม่ไหลเลยนะครับ
ติดแล้วนะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ
อันนี้นะครับ
น้ำมันก็ไม่ลงมานะครับเพื่อนๆ
บางทีก็มาบางทีก็ไม่มา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของก๊อกน้ำมันเทียมที่รวบรวมมาฝากเพื่อนๆ
นะครับ
FC ทุกท่านครับ